สุ่มตัวให้อย่างเงี้ย
โอ้ตึงตึง
ที่เรา
เทอร์โบแก้ได้ปะไม่ได้
ไม่ได้
โหดจังวะ
คือถ้าเจอทีมแบบเล่นได้มันก็ดีไปเว้ยแต่ถ้าเจอแบบไอ้เหี้ยคนไม่เคยเล่น carry อย่างเงี้ยแต่มาเล่น carry
เดโมอะ
แล้วอ่ะ
กูเกิดกูเกิดอยู่บนซ้ายอะบ้านเล็กคือล่างอะ บ้านเล็กคือล่างขวา
อยู่ไหนเนี่ย
เดโมอยู่
มันเล็กเหรอ
บนซ้ายฝั่งรถเหลืองอะบนรถเหลืองอะ เดโมเกิดฝั่งบนขวาเกิดกระท่อม
เข้าบ้านใหญ่ไปแล้วนะ
เดโมอะนะ
เออไว้ว่ะ
กูเอาออกก่อนเครื่องนึง อุ่นใจก่อนเครื่องสองเครื่อง
โอ้ยไว้กูไว้ล้มไวมาก
เอไม้แหลกมานะ กูมองไม้มา แล้ว
กูไฟทับ
เลย แค่นั้น
ไอ้เหี้ยมันรู้ ทำไมวะ ได้ยินเสียง ไม่น่า
แล้วบอทไม่รีโคฟนะ ไล่สุดปะ
ได้อุ้มแล้ว ปล่อยเลยเฮียบอท ปล่อยตายไปซะ
ขาวขาวแขวนเครื่องระเบิด
ปั่นเลยวะ มาเล็กมีเครื่องป่ะ
บ้านเล็กน่าจะมีนะที่อยู่บนซ้ายอ่ะ
ไม่มี
เดี๋ยวไปช่วยบอทก่อนบอทมันก็ตึง กูอยู่เครื่องเสร็จอ่ะ
ไปทางเครื่องเสร็จ
มันไปเหรอ
นะ พุทธกลับใช่ไหม
อ่า มาไอ้ที่บอท
บอทที่เข้าแม็กไม่ทัน เฮ้ยทำ
ตึง
ส่งไฟอะ
ส่องไฟตึง
โอเค ไอบอทต่อยรอช่วยบอทเลย บอดบอด โอ้ยเหี้ยบอดเข้มมาก เฮ้ย เฮ้ยมันรอแล้วว่ามันไม่แล้วนี่
เห็นกูแล้ว
อ้าว
<laughs>
อ้าว
ไอ้เหี้ยคนละฝั่ง
อุ้ย
ไอ้ลอรี่ไม่ปั่นไฟ
โอ้ยยังไงพ่อหนุ่มมาไล่กูแล้วบ้านเล็กบ้านเล็ก
เอ๊ะมาบ้านใหญ่แล้วป่ะคุณมีตันตู้อะถึงป่ะ
น่าถึงว่ะ
เดี๋ยวหาใกล้ๆก่อน บ้านเล็กใช่ไหม มีแมสข้างๆบ้านเล็กออกมาได้ป่ะ
กำลัง
ตู้ข้างหน้าแมสเลยอะ ตู้กลางแมสอะ
ไปแล้วว่ะแหย่งแล้วว่ะแหย่งวะไม่เอา ไปหาบอสอีกอะเออ
จริงเหรอ
ไอ้สัตว์ เจอวนแบบตึงๆเข้าไป
เจอเพื่อนวะ
เดโมที่กระโดด ไม่เป็นอะ
เออ
เจอวนยับอะ
มีตันตู้ป่ะ
จะมาแล้วนั่นบ้านเล็กบ้านเล็กถูกกูรอบ้านเล็ก
จะไป วางหลุม
เอ้ยเรียบร้อย
ขึ้นเครื่อง
ตู้แรกเลยเพื่อน
จะไป
เอามันมาให้ได้
<laughs>
อุ้ย จู้ป่ะมีจู้ป่ะ
นี่กูล่อมาละ หลุดปะ
หลุดอะไรหลุด
หลุดเจอกู
โอเค
โดนว่ะ
เฮ้ยบอทฮิวได้ด้วยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวบอทมันสามารถฮิวได้เหรอวะ
โดนกูไปอีกหนึ่งที แค่นั้น
รอหมดกำลังหมด เจอกับไอ้ตู้
เฮ้ย
หันหน้าไหน
เข้ากำแพง
เหี้ยไม่ได้กูขี่ไหม เหลืออีกนิดเดียวอะคือจะบอดเว้ย
ได้
อืม ไอ้เหี้ย
หาบอทเออน่ะบอทอยู่ข้างหน้าเลยอะ
เฮ้ยวิ่งเลยกูไปไหน
ว้าบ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 
คนมันไม่ฮิวอ่ะ
ไปช่วยได้นะ
โทษ ฮิวอน
มันน่าจะรู้มั้ง
แสดงว่า มันคำนวณแล้วว่าถ้าฮิวไม่ทันแน่นั่นไง
อืม บอทแม่งมีโปรมองทะลุอะ เชี่ย
ที่มันจะฮิวให้ นี่ลอรี่ก็ช้าเหลือเกิน มุดไปทางโน้น
บอทเจอบอทว่ะ
เจอบอทแบบยุคแบบตึงๆไง
เจอกูแล้ว อ่ะไม่เอากู ไปไหนไม่รู้ อยู่เครื่องล่างกลางอะตรงบ้านเล็กอะ ที่ปั่นกันเสร็จเครื่องมึงอะ อยู่นะ อยู่ล่างกลาง
ว่าเราต้องแก้รูอ่ะ รูไหนวะ
เราอยู่ เนี่ยตรงเครื่องเนี่ย
เล่นข้างหลังมึงเลย
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเครื่องอะ
ลูกไม้
ลอรี่กูเปหมดแล้ว เปยับยับ บ้านเล็กก็ไปแล้วมั้งนะ
กำลังวิ่งมาแมทนี้ มาหน้าต่างแล้ว แล้วเราก็ปั่นกันคิวไง เอาให้มึงนั่งก่อนเอ้า
ไอ้กูจับเครื่องมาละมึงสองเวลา
ไม่ได้ไม่ได้ วิ่งฉีกไปแล้ว ต่อแล้วกัน เฮ้ยมาหากู โอ้ยโดดมั่วมาก
เพื่อนขึ้นแล้ว
เฮียโดดมั่วมาก
เพื่อนขึ้นแล้วแค่นั้น
พี่เขาชาร์จตั้งแต่นู่นน่ะไอ้เหี้ย
ทึบเครื่องเขินแก้เขินก่อน
ไล่คนไล่คนเดิมไล่คนเดิม ปั่นต่อสินะ
<laughs>
<laughs> กลับมาแค่
เอาซ้ายให้มันจับหลังมาละมึงส่องมาละ
ไม่ไหนวะ อย่าเลยเผื่อพลาด เฮ้ยเจอกูอ่ะ
บ้านใหญ่เหรอ
อืม
หาตู้กัน ตู้ข้างล่างแล้วมาวนกลับมาข้างล่างตู้ที่ขึ้นบันไดมาตะกี้ ตู้ตรงรถเหลืองอะ
หมด ลูกข้างล่างไหน
ข้างล่างตรงรถเหลืองที่ทางขึ้นมาตะกี้ตรงทางบันไดเลยอะ เออในข้างหน้ามึงอะเนี่ยเออเนี่ยแหละเนี่ยแหละ
เหี้ย เหี้ยหลงแล้วว่ะเจอไฟฉายเข้าไป
กระทืบเครื่องเดิมที่เราปั่นกันอะ วางหลุมว่ะ ไปหลุมมึงวะ
เหี้ยโผล่หน้ากูเลย
ไปหลุมมึงอะเออ ไอ้นี่ก็กลัวเกิน
สัตว์
ว้าว
อุ้ยไอ้โดนละ
วนรถเหลือง ได้เสมอ
แงบเข้าตู้เข้าตู้ตู้นอกตู้นอกวิ่งไปไหน ตู้นอก เหลือง
ได้ตัวนี้ใช่ปะตัวนี้ใช่ปะ
เอ้ยข้างหน้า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 เออไม่อีกข้างหน้าอีกนี่ข้างหน้า
เนี่ยเหรอ แต่เดี๋ยว
วนว่าวนว่า
อันนี้ปะ
นี่เออเออนี่แหละนี่แหละ ไอ้มันไม่ได้
รอก่อน
ไอ้สัตว์ร้อง ไปไหนแล้ววะหลุดปะ
อยู่กูเนี่ย <laughs>
หลุดเดี๋ยว โอ้ย
เบาเบาเบาก่อนกูมี3%อุ้ยเรื่องไม้วางไม้ ไม่ได้สองหู
ผมไม่ให้ว่ะ ไม่เหลือเครื่องเดียวแล้วเนี่ยพวกเรา
เอาแล้วพี่เป้เอาแล้ว ว้าไปไหนวะว้าไปเครื่อง บอทกำลังมาช่วย
เรื่องเดียวอ่ะ บอดแกหลุม ไปหากันไปหามึงนะ
เออ กูฉีกออกมาแล้ว
โอหลุม
แมทที่อะไร
บอดบอด กูเราวิ่งมาฮิวให้มึงเนี่ย
ที่ตรงที่กูล้มอ่ะเออ นี่ เฮีย แต่ไม้ใช้ไม่เยอะนะ game เนี้ย เหลือเกมเนี้ย
อ่า ไม่ค่อยเปย์กัน มึงกับกูไม่ได้ใช้เลยเว้ยมีอยู่ใช้แค่นั้นน่ะ
เอลลี่อ่ะ
หมดล้มไปแล้ว ว่ะไม่อุ้มว่ะ
เนี่ยเครื่องกลางอ่ะเออนะบนกลางอ่ะ เพิ่มสักหน่อยเปล่าแล้ว
ได้เลย ไอ้มันไม่ไล่มึงดิมันกระทืบเครื่องกัน
ตู้เดิมอ่ะ ตู้ที่มึงแอบอ่ะ อยู่ในบ้านใหญ่ อยู่ตู้นี้แหละที่มึงแอบเออเนี่ย เอามาว่ะ <laughs>
ไอสัตว์เอ้ยไม่สนใจกูเลย แกะหลุมกัน
เฮ้ยแล้วบอทโดนแขวนไหนวะอ๋อ
จะมุดมาแล้วไอ้นั่น เดี๋ยววิ่งออกก่อนวิ่งออกก่อนเดี๋ยวเข้าตู้ตู้ไหนตู้ไหน
เอาแล้วกูแจกแล้ว
ทันตรงนี้ตรงนี้ตู้เมื่อกี้
นี่ใช่ปะ
ตู้ไหนอะตู้ไหนอะ เออเนี่ยตรงนี้ทันใช่ใช่
นี่ใช่ปะ <laughs> กูไปแล้วเหี้ยกูไปก่อน
วิ่งออกกีกกีกกีก เหี้ยมันตามเลือดว่ะ
เดี๋ยวดิ แมทโอ้โหไม้ตรงนี้ใช้ไปแล้วเรียบร้อยกู
ทืบเครื่องกระทืบเครื่อง แอบไปก่อนแอบไปก่อน มันดักมันอะ
เจอบอทว่ะเจอบอท
โอเค
กูวิ่งมาบ้านเล็กละ
โมลีไหมไม่ใช่อู้
ไม่หรออุ้มวะ แต่เหลือเครื่องเดียวไอ้เหี้ยเอ้ย เพิ่มอยู่ไหนวะ
อ่ะ ปั่นอยู่เครื่องเดิม
มันมาบน
ตอนนี้ไม่มันไม่ได้อยู่กับพวกกูสองคนนะ
มันอยู่บ้านเหลืองมันอยู่รถเหลืองรถเหลืองมาเป็นรถเหลือง
ปั่นเครื่องกันอยู่ กลับมาแล้วกำลังกลับมานี่ มุดมานี่ละ เป่าเครื่อง
เพิ่มอยู่ไหนวะ
เล่นอยู่บ้านใหญ่
เล่นอยู่แล้วอ๋อ โอเค ไปซ้ำเครื่องเดิม ไอ้ดอลลี่ฮะ
รอบนี้ไม่ทัน มาเลยวนกันยับยับ ไม่ตามกูเครื่องเสร็จ
เชี่ย
บ้านใหญ่เว้ยนันขึ้นมาได้ไหม อยู่ไหนเนี่ย
บ้านใหญ่ได้ขึ้นได้ ไล่ลอรี่อยู่
มาฮิวมาก่อนเรา
เออ นี่เลยทางเดิมเลย โอ้ลอรี่ไอ้เหี้ยไม่โดนแขวนสักเฟสหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่หมดละ
เออไม่เอารีของมาด้วยว่ะ
โน้มไปแล้วสินะ
เฮ้ย
มันโดนมั้งแล้วเฟสจะเป็นอะไรไปหนึ่งเฟสเครื่องเดียว
เออ ให้เครื่องหน่อยประเด็นละแล้วเครื่องฝั่งนู้นอีกเครื่องหนึ่งอะเครื่องข้างล่างฝั่งนู้นอะ เออตรงไปข้างล่างเลยมีอีกเครื่องหนึ่ง เออมันขุดไปเครื่องล่างมันขุดไปเครื่องล่าง
เนี่ยกูแก มึงช่วยเลยป่ะ
ช่วยกำลังไปช่วย
ไล่กูข้างบน
มาวะ
กลับไปแล้ว ต้องแก้หรูไว้ใช่ไหมรูเยอะ
โอ้ยเครื่องเหลือหน่อยเดียวมันมีป๊อปนี่หว่า
มานะ
อืม
มาเข้าเครื่อง
ไปหามึงอะเพิ่ม
ไล่ถอดรูอะ ไล่ถอดรูทิ้งให้หมด สัตว์เอ้ยถอดไม่ทัน แม่งห่วงทั้งรูห่วงทั้งเครื่องในอีเวน เฮ้ยเรารีบกันไป
ลอรี่มาแล้วข้างหลังมึงอ่ะ
โอ้ไม่ได้ เป้าเครื่องไปแล้วตอนนี้
เออฮิวให้ลอรี่ก่อน เครื่องมันโซนยากมันเครื่องมันอยู่ไกล มันมีเครื่องข้างล่างอีกเครื่องหนึ่งอ่ะ
หมดโซนหมดโซน
ไล่มัวเพิ่ม
42ไอ้เที่ยววิ่งติดเองไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ดี โอ้ ไม่เอาให้สุดเลยวะ โอ้ยตาย มึงอยากเล่น game นานใช่ไหมล่ะ ได้คงมีเวลากันทั้งวันเนี่ยนั้นใช่ไหม
เออทั้งวันละ
มันน่าจะเอามันตายว่ะ
เอาโซนไม่เอาโซนกูวิ่งก่อนหาไม้ก่อน
มีไม้แล้วบ้านมีปะ
ไว้บอร์ด
เดี๋ยวกูแย่
ลอรี่ทำอะไรอยู่นะ กำลังฮิวอยู่ เครื่องใกล้เสร็จแล้วครึ่งหนึ่งแล้วเพิ่ม ไฟฉายหมดว่ะ
ขวาเดี๋ยวหลอก โอ้ยหลอกง่ายจังหลอกง่ายจัง ที่ไหนกูอยู่บ้านเล็ก
งงงงงงกูโดดเข้าตู้เงียบงงหายกูหาย แล้วกูหายตัว
เปิดกล่องมาเลยก็เคยได้กล่องพยาบาล พยาบาล
โดนกูตันตู้แค่นั้นไปแล้ว
น้องเขาอยากเล่นนานเลยเขาแบบว่าแพ้ไม่เป็นไรขอให้เล่นนานๆอะ ไอ้เหี้ยไม่มีกล่องพยาบาลกล่องเครื่องมือ เลด
เจ็ดแม่ไอ้เหี้ยมาแมส LT ตายแล้วกูแตกมาเพิ่ม <laughs> เรียบร้อย
เลย
แย่ว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ย game นานจัด โอ้
เรื่องเดียวกูจะไม่ได้ออกแล้วนะ
ไอ้ลอรี่มันปั่นแบบช่างงั้นหยุดงั้นหยุดอ่ะ
ดูไว้มันไม่
โอ้
เอาให้แบบปั่นไปเนี่ยไม่นิ่งอ่ะ บางทีมันไม่ได้ไล่หรอกเว้ยพอมันได้ยินเสียงมันก็ปล่อยละ
โอ้เนี่ยแม่งก็ปล่อยมือแล้ววิ่งไปแล้ว วิ่งแล้วลอรี่กู ต้องปั่นคนละเครื่องมาเพิ่มเครื่องมึงทางมึงมีอยู่อ่ะ ตรงไปข้างหน้ามีเครื่องหนึ่ง
แต่กูเจ็บอ่ะดิ มันมาก็แตก
กูบอกให้มันมาหรือเปล่าเดี๋ยวดูเพื่อน อยู่กับลอรี่ไล่สุดไล่สุดไล่สุด ไล่สุด ทิ้ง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  ไม่สุดว่ะ ยังไม่ทิ้งยังไม่ทิ้ง
เขาบอก
ล้มแล้วลอรี่
ไปต้องไป
ไล่ต่อนะไม่อุ้มนะ ไปในบ้านใหญ่นะ เออไปข้างบนไปข้างบน มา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  ไปเลยกูบ้านเล็กก็ได้มั้ง
นะ
เออตรงเนี้ย save ไม้เยอะตรงเนี้ย มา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  บ้านเล็กมีไม้อยู่ อืม เราเล็กก็โยกโยก
ตึงตึงจังเลย
เฉย เราเล่แม่งเป็นเหมือนกัน
กูเอา ถ้ากูเอาแกล้งนอนมากับลุกเองมานี่จะตึงกว่านี้
แค่ลอรี่แม่งตึงจัด ยังกับมีโปร
เนี่ยมันควรต้องตึงตั้งนานแล้วไม่ใช่มาตึง
ไอ้เหี้ยโดดไม่ สัตว์โดดพลาด ไอ้แบบงง
ใช่มาตึงท้ายเกม
ๆไล่เพิ่มไปเครื่องมึงอะ
ติดเครื่องไม่ได้
เครื่องมึงอะ
เดินมาหรือว่าอะไร
เดินมาเดินมา
ติดเครื่องไม่ได้ถ้าติดแต่แม่งรู้เลย ติดเครื่องปุ๊บแม่งรู้เลยอะตำแหน่ง <laughs> ต้องฮิวเพื่อนโอ้ฮิวให้แล้ว
ลอรี่แม่งตึงไอ้เหี้ยจุกตึงอยู่ มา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  มาเข้าบ้านเล็กว่าเราแยกออกไปคนหนึ่ง เอามึงมาเพิ่ม เยลโล่ ป่าไม้ไปหนึ่งหน่วย มีหลอกไฟ เยลโล่ ต้องพับแล้ว เย้ <laughs>
อังยา
ข้างหน้ามีไม้แนวหน้ามีไม้เป็นจ้า
เฮียแล้วลอรี่ช่วยกูด้วย
ตอนนี้เปิดประตูอยู่ ฉีกเลยฉีกเลยฉีกเลยไปตรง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 รถเหลืองรถเหลืองไปรถเหลือง
ไปลงไป ตึงอะตึงเปี้ยเลย
ไอ้ซ่าอย่างเอา ไอ้ลอรี่ไปไหนของมันอะ
มันไม่เจ็บรอดแล้ว กลัวไปแล้ว
<laughs>
<laughs>
ออกเลยออกเลยเออ